สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้ ร้านมณีแทรกเตอร์ก็มารีวิวรถไถ แต่คันนี้ไม่ได้ขายนะครับผม คันนี้เป็นรถสะสมนะครับ แอด ได้มาในราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวขึ้นสลิปกับหลักฐานให้ดูครับผม ก็รถคันนี้เป็นรถ เมื่อ 60 ปีที่แล้วนะครับ เป็น Kubota รุ่นแรกนะครับ ที่เข้ามาในประเทศไทย คือ Kubota รถไถเล็กนะฮะ Kubota L13G นะครับผม เนี่ยฮะ เป็น AL13G นะครับ อันนี้เพจเดิมของเขา เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับผม ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เนี่ยครับ เป็นลูกสูบแบบสูบตั้งนะครับ สูบเดียว ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ หม้อน้ำอยู่ข้างหน้า ตัว generator ปั่นไฟ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็งงๆกับระบบเหมือนกันครับ มันจะไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ ครับ ส่วนปั๊มเชื้อเพลิงอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงปั๊มจากตรงนี้แล้วก็ไปตามแป๊บหัวฉีดเนี่ยครับ อะไรมันจะคล้ายๆกับพวกรถไถนาเดินตามนะครับ ผมลองดูหัวฉีดหัวอะไรแล้วคล้ายกันเลยครับ ก็เป็นรถที่เหมือนขุดออกมาจากป่านะครับ แต่น่าแปลกที่เครื่องยนต์ดีมากนะครับ ก็รถรุ่นนี้แอดเพิ่งได้มาคันแรกนะครับ ส่วนไอตัว L140 L200 อะไรเนี่ย จะเป็นรุ่นหลังครับ รถคันนี้ผลิตปี 1962 นะครับ ก็ 60 ปีครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกัน เพจอะไรยังอยู่นะครับ งงเหมือนกันนะว่าอยู่นะ แต่เครื่องดีมากเลยครับ เครื่องดีมาก เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ เช้าๆก็เผาหัวหน่อยนะครับผม โอเค 1 2 3 4 5อ่ะ ไปผ่อนคันเร่งเร็วไป เอาอีกหน่อยนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว ไม่มีควันเลยครับ ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะครับว่ารถอายุ 60 ปีเครื่องยนต์จะดีขนาดนี้ครับ ดีจัดเลย อาจจะมีคราบน้ำมันหยดหยดอะไรหน่อยฮะ เดี๋ยวค่อยไล่เปลี่ยนซีลเปลี่ยนปะเก็นอะไรเงี้ย ไม่มีควันสีขาวเลยครับ ยอมจริง รถ 60 ปีนะครับ อันนี้แบตผมอ่อนเฉยๆฮะถ้าแบต แรงๆเนี่ยโอ้โหสตาร์ทแบบ ง่ายเลยครับ ช่วงเช้าเผาหัวหน่อยนะครับ เนื่องจาก รถมันเก่าครับ ไม่ใช่ระบบ direct injection นะครับ ก็มีแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิด เขาติดแล้วเขาก็สตาร์ทติดตลอดแล้วครับคันนี้ ครั้งต่อไปไม่ต้องเผาหัวนะ เดี๋ยวลองทำให้ดู เร่งคันเร่งลงมาหน่อยอ่ะก็ติดได้เลย ไม่ต้องเผาหัวครับ จบการรีวิวเท่านี้ครับ รถไถ 60 ปี ในที่สุดเราก็ได้มาครับ ก็มาชมที่ร้านอะไหล่ ครับ ในตัวอำเภอป่าติ้วนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ทางร้านจะจัดแสดงรถไถ โบราณนะครับ ตั้งแต่รุ่น L13 L14 L200 L240 แล้วก็ใหม่ๆเดี๋ยวจะมีเข้ามาใหม่คือ L270 ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ